สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับรอยสักบนร่างกายของแบมแบม GOT7 นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าปัจจุบันแบมแบมมีรอยสักบนร่างกายกี่จุด แต่ละจุดอยู่ตรงบริเวณไหน และเป็นลวดลายอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่รอยสักแรกอยู่ตรงบริเวณท้องแขนด้านขวา เป็นรอยสักตัวเลขภาษาโรมันที่แปลว่า 97 รอยสักนี้นะคะแบมแบมต้องการสื่อถึงปีเกิดของเขา โดยแบมแบมนั้นเกิดปีคริสตศักราช 1997 นะคะ ต่อกันที่รอยสักที่ 2 นะคะ อยู่ตรงบริเวณซี่โครงหรือสีข้างด้านซ้าย เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ เรียงลงมาทีละตัวอักษร เป็นคำว่า King ที่แปลว่าพระราชา และ King นะคะยังเป็นชื่อเพลงที่แบมแบมแต่งขึ้นมาเองสำหรับโซโล่โชว์ของเขาที่ทำร่วมกับจินยองในคอนเสิร์ต Eye on You World Tour 2018 แบมแบมยังเผยอีกว่ารอยสักตรงบริเวณนี้นั้นเจ็บที่สุดเท่าที่เคยสักมาเลย ส่วนรอยสักที่ 3 นะคะ อยู่ตรงบริเวณกลางแผ่นหลัง เป็นคำภาษาอังกฤษคำว่า forever young มีความหมายว่าผู้ที่เป็นหนุ่มตลอดกาล ต่อกันที่รอยสักที่ 4 อยู่ตรงบริเวณต้นแขนซ้าย เป็นลายใบหน้าคนสามหน้าเชื่อมต่อกัน ลักษณะของลวดลายนะคะ เป็นรูปวาดลายเส้นที่เรียกกันว่า one line เป็นการวาดแบบที่ไม่ยกมือ ลากเส้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นรูปวาดที่เราต้องการแบมแบมนะคะได้สักเป็นรูปใบหน้าสามหน้า ซึ่งมีความหมายในแบบคนญี่ปุ่นที่บอกว่า คนเรานั้นมีสามหน้า หน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่แสดงให้โลกเห็น หน้าที่สองก็คือหน้าที่แสดงให้เพื่อนสนิทและครอบครัวเห็น และหน้าที่สามนะคะ ก็คือใบหน้าที่ไม่แสดงให้ใครเห็นเลย มากันที่รอยสักที่ 5 อยู่ตรงบริเวณหลังเท้าซ้าย เป็นคำภาษาอังกฤษคำว่า this way ถ้าแปลตรงตัวในภาษาไทยคือทางนั้น ตรงนั้นแบบนั้น แต่สำหรับแบมแบมนะคะ จะมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกับคำนี้หรือเปล่า ต้องรอเจ้าตัวมาเฉลยนะคะ ต่อมารอยสักที่ 6 อยู่ตรงบริเวณใกล้ข้อพับแขนด้านขวา เป็นตัวเลขอาราบิก 97 ซึ่งก็คือตัวเลขปีเกิดของแบมแบมนั่นเอง ต่อกันเลยที่รอยสักที่ 7 อยู่ตรงบริเวณใกล้ข้อพับแขนด้านซ้าย เป็นคำภาษาอังกฤษคำว่า rockstar ความหมายน่าจะให้อารมณ์คล้ายๆกับคำว่า superstar นะคะ ส่วนรอยสักที่ 8 นะคะ อยู่ตรงบริเวณหน้าอกด้านขวา เป็นรูปคล้ายไพ่โพธิ์ดำโพธิ์แดงในข้าวหลามตัด โดยมีอักษรภาษาอังกฤษในกรอบสี่เหลี่ยม ที่จากเดิมเป็น JKQ หรือว่าตัวเลข แบมแบมได้เปลี่ยนตัวอักษรเหล่านั้นเป็นตัวอักษรตัว B ที่ย่อมาจากคำว่าแบมแบม ซึ่งถ้าแปลตามความหมายของไพ่นะคะ โพธิ์ดำจะหมายถึงความตาย โพธิ์แดงจะหมายถึงความรัก ข้าวหลามตัดจะหมายถึงความมั่งคั่ง ส่วนความหมายที่แท้จริงของแบมแบมนั้นคืออะไร ก็ต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวนะคะ มากันที่รอยสักที่ 9 อยู่ตรงบริเวณไหปลาร้าบนหน้าอกด้านซ้าย เป็นประโยคภาษาอังกฤษ kissing on my tattoo หรือภาษาไทยที่ว่าจูบที่รอยสักของฉัน แม้จะเป็นประโยคสั้นๆ แต่ความหมายค่อนข้างจั๊กจี้หัวใจไม่น้อยเลยนะคะ ต่อกันที่รอยสักที่ 10 นะคะ อยู่ตรงบริเวณหลังไหล่ขวา เป็นประโยคภาษาอังกฤษ no fake friend ที่มีความหมายในภาษาไทยประมาณว่าเพื่อนไม่จริง แบมแบมเคยเล่าที่มาของรอยสักนี้ว่าเขาชอบดีไซน์รวมถึงความหมายของประโยคนี้ ซึ่ง no fake friend นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่สกรีนอยู่บนเสื้อผ้าของแบรนด์ Hell Shadow ต่อมารอยสักที่ 11 นะคะ อยู่ตรงบริเวณนิ้วเท้าซ้าย เป็นรอยสักที่มีลักษณะคล้ายไม้กางเขน แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็แอบคล้ายเครื่องหมายบวก ที่เป็นสัญลักษณ์ในทางคณิตศาสตร์เหมือนกันนะคะ ส่วนรอยสักที่ 12 นะคะ อยู่ตรงบริเวณขาขวา เป็นรอยเส้นขีดยาวเส้นเดียวตามภาพเลยนะคะสำหรับรอยสักนี้นะคะ ยังไม่มีใครได้เห็นของจริงจากแบมแบมแบบชัดเจน มีแต่ร้านสักที่ลงภาพ แล้วก็แอบเห็นนิดหน่อยจากรูปภาพ teaser comeback Ribbon ซึ่งที่มาที่ไปของภาพรอยสักนี้นะคะ ยังไม่มีข้อมูลที่แน่นอน มากันที่รอยสักล่าสุดเลยนะคะ รอยสักที่ 13 อยู่ตรงบริเวณหลังแขนซ้าย เป็นโลโก้ตัว B 2 ตัว ที่หมายถึงอัลบั้ม Ribbon มินิอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของแบมแบม ที่ปล่อยออกมาเมื่อไม่นานมานี้ แถมยังได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆจากแฟนๆ แบมแบมเลยไปสักรอยนี้ เพื่อจะได้เอาไว้เตือนใจตัวเอง ว่าต้อง performance ให้ได้เหมือนโซโล่แรกตลอดนะ และที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ รอยสักนี้แบมแบมสักเป็นสีด้วยนะคะ จากเดิมที่สักเป็นแค่สีดำอย่างเดียว รอยสักนี้นะคะแบมแบมได้สักเป็นสีอัลบั้ม Ribbon เลยแบมแบมบอกว่ารอยสักนี้เจ็บมากๆ
วันเสาร์
อืมเจ็บไหม
เจ็บครับอันนี้เจ็บมาก
หรอ
นี่แบบยังมันยังแดงๆอยู่นะครับผม
ใช่ไหมเขาห้ามโดนน้ำปะ
ใช่ครับตอนนี้ก็แบบ จริงๆมันก็โดนได้นะผมแต่ว่าแบบผมก็แต่เขาบอกไม่โดนดีกว่าสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับข่าวเกี่ยวกับ 13 รอยสักบนร่างกายของแบมแบม GOT7 สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ